สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายสาย งวดเมื่อกี้ครับ เสียดายครับ เลขมันออกตัวเดิมนะครับ คือ 603 ยายสายครับ แกถูกเลข 063 แบบตรงๆเลยครับ คือแกได้เลขมาจากป่าช้า และก็มันเป็นเลขความฝันของยายสายเป๊ะเลย มันตรงกันนะ และก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันก็ออก 603 เป็นเลขตัวเดิม และก็เป็นเลขตัวเก่า หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วครับ ไม่กี่วันยายสายเพิ่นมาฝัน มีคนมาเข้าฝันมันครับ แต่ยายสายไม่ได้บอกว่าเป็นผี เป็นเทวดา เป็นหยัง คือยายสายไม่ได้บอกครับ แต่ อุ๊ย ขนคิงลุก แต่เขาบอกกับยายสายว่า เลขที่เจ้าเอามา มันเป็นเลขผีเมืองลับแล มันเป็นเลขผีเมืองลับแล ซึ่งมันออกแล้วครับสามรอบ ตัวเลขที่ว่ายายสายแกได้มาครับ มันมี 863 063 แล้วก็ 563 มันออกแล้วครับสามรอบ รอบแรกมันออก 063 รอบที่สองครับ มันออก 395 รอบที่สามครับ มันออก 603 งวดนี้ครับ ยายสายมาฝันว่า คนจากเมืองลับแล หรือผีจากเมืองลับแลครับ มาบอกว่า เลขที่เจ้าได้มา มันคือเลขผีจากเมืองลับแล เลขผีเมืองลับแล เขาบอกจังซี่ครับ ซึ่งงวดนี้มันจะออกอีก บอกนำขนคิงลุกนำครับ คือตัวเลขที่ว่าเขาเขียนให้ครับ มันสามหาง ซึ่งยายสายครับ เขาเอาเลขมาให้ยายสาย ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นเลขของป่าช้า ผีป่าช้า แต่บ่แม่น แต่ว่าสิ่งที่ว่ามาเข้าฝันยายสายครับ เขาบอกว่าเขาเป็นผีจากเมืองลับแล ซึ่งเลขน่ะมาจากเมืองลับแล คือเลขสามหางนะครับ ซึ่งมันออกไปแล้วครับสามครั้ง มันเหลือแค่ไม่กี่หางครับ งวดนี้ แล้วกะผีเมืองลับแลครับ ก็บอกว่ามันจะออกอีกในนี้ เราก็ฝันแบบนี้ครับ เราก็เลยเอาตัวเลขตัวเดิมครับ มาให้ผมได้ดู ซึ่งตัวเลขครับ มันก็มีแค่นั้นแหละครับ แต่ยายสายครับ แกก็บอกว่า 063 มันก็ออก 063 แล้วก็ถัดมาครับ 563 มันออก 593 เป็นเลขกลับ แล้วก็ 063 มันออก 603 งวดนี้ครับ ยายสายครับ แกบอกนะ อันนี้คือยายสายที่ว่ายายสายแกบอก ออกจากปากยายสายเลยว่า ผีเนี่ยเมืองลับแลครับ บอกว่ามันจะออกอีกก็คือเลข 653 683 นี่คือยายสายแกเรียงเลขเองครับ 653 683 063 มันออกแล้ว แกก็เลยจะซื้อเลข 093 ครับ แล้วก็ 683 กลับหัวครับ เป็น 983 เพราะว่า 953 มันออกแล้ว มันก็ต้องเหลืออยู่ 653 นี่คือตัวเลขที่ยายสายครับเป็นคนบอกว่าผีเมืองลับแลบอกว่ามันจะออกอีกงวดนี้ 4 หางครับ 653 683 093 แล้วก็ 983 จริงๆแล้วมันแค่เลข 3 หาง แต่ว่ากลับจาก 6 เป็น 9 อย่ามันตีลังกาเหมือนกับ 653 เป็น 953 ครับ แกก็ตีแบบประมาณนี้ครับ แต่ผีเมืองลับแลเข้าฝันยายสายบอกว่า เลขที่เจ้าได้มาน่ะ มันบ่แม่นเลขมาจากป่าช้า แต่เขาเอาเลขมาจากเมืองลับแล ผีเมืองลับแลบอกเลข ซึ่งเลขที่ว่าเขาพากันเอามาแล้วถืกน่ะ มันไม่ใช่เอาเลขมาจากผีป่าช้า แต่ว่ามันมาเลขมาจากผีเมืองลับแล และก็งวดนี้มาเข้าฝันบอกว่าเลขอ่ะ เมืองลับแลเนี่ยมันจะออกอีกงวดนี้ ก็คือตัวเลขที่ว่าผมบอกไปเมื่อกี้ครับ นั่นแหละคือตัวเลขที่ว่ามันจะออกงวดนี้ว่าซั่น ผมถามว่าแล้วมีตัวไหนที่ว่าวงกลมให้ไหม แกไม่มีเลขวงกลมไหมครับ เพราะว่าเลขมันออกแทบจะทั้งหมดแล้ว มันก็เหลืออยู่ 093 นะครับ เพราะว่า 063 มันออกมา 2 รอบแล้ว ไอ้ 563 มันก็ออกเป็น 953 เหลือ 653 ครับ มี 653 683 093 แล้วก็ 983 จริงๆแล้วมันมีแค่ 3 หาง แต่แกกลับให้ครับ ถ้าหากว่าใครชอบเลข 3 ตัวในนี้ลองจดไว้กันนะครับ ลองพิจารณาเบิ่ง 16 มีนาคม 67 ถามมา แกชอบตัวไหน คือแกบอกว่า แกไม่รู้ครับว่ามันจะออกตัวไหน แกไม่รู้ แต่ว่าแกบอกว่า เขาบอกมาแบบนี้ แกก็เลยบอกต่อแบบนี้ แต่มันก็ออกมาหลายงวดซ้อนนะครับ บ่แน่มันอาจจะออกอีกก็ได้งวดนี้ อย่าลืมไปตัดเล่นบ้างครับ เมื่อกี้ผมจะบอกยังว่าผมลืมถาม ผมถามมา แล้วผีเมืองลับแลที่ว่ามาบอกเลขยายน่ะ ยายเห็นไหมว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ก็หน้าตาเหมือนกับคนปกติ แต่ไม่ยิ้มไม่แย้ม หน้าตาเหมือนคนแบบบึ้งบึ้งบูดบูด บ่ยิ้มบ่แย้ม หน้าตาแบบขึงขัง หน้าตาแบบบ่มีความสุข แต่ว่าเนื้อตัวน่ะ สะอาดสะอ้านนะ แต่ว่าหน้าตาบูด บูดเหมือนกับบ่ยิ้มบ่แย้ม เหมือนกับตัวเองแบบอมทุกข์ แต่เหมือนกับคนแบบกินข้าวอิ่มนอนหลับ เพียงแค่ว่าหน้าตาน่ะไม่ยิ้มไม่แย้มแค่นั้นเอง ผมเลยถามว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชาย ค่อนข้างที่น่าจะมีอายุหน่อยนึงแหละ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณสัก 50-60 นี่แหละ แต่หน้าตาแบบขรึมๆ บ่ยิ้มบ่แย้มหยังเลย แล้วก็มาบอกว่า ตอนแรกยายก็ย้านว่าซั่นเนาะ ว่าเอาของหยังเขามาหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ครับ เขาน่ะมาบอกว่าเลขที่ว่าได้มาน่ะ ไม่ใช่เลขผีป่าช้า แต่ว่าเป็นเลขผีเมืองลับแล เมืองลับแล ผีเมืองลับแลน่ะคือเขาเขียนให้ แล้วก็พากันไปตุไปตามว่าเป็นเลขผีป่าช้า จริงๆ แล้วไม่ใช่เลขผีป่าช้า แต่ว่าเป็นเลขเมืองลับแล คือเรื่องนี้คือไม่ใช่เรื่องฝันนะครับ เป็นเรื่องจริงๆ เป็นเรื่องจริง ที่ว่าเขาพากันไปเอาเลขอยู่ในป่าช้ามา ซึ่งเขาก็พากันไปเอาเลขในป่าช้ามาจริงๆ ครับ แต่ว่าผีน่ะเป็นคนบอกเลขมา แต่ว่าผีนั่นคือเป็นเลข เป็นผีเมืองลับแล ไม่ใช่ผีอยู่ในป่าช้า ฟังไปฟังมาก็ขนคิงลุกเลยครับ แสดงว่าป่าช้าที่ว่าพากันไปทำเลข แสดงว่าสถานที่ตรงนั้นครับ น่าจะเป็นเมืองลับแลของผี ผมคิดเนี่ย ผมน่าจะคิดถูกนะ บางคนครับอาจจะฟังไม่เข้าใจเนาะ แต่ว่าผมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะฟังเข้าใจอยู่ ผมคิดว่าสถานที่ป่าช้าที่ว่าเขาไปทำเอาพิธีเอาเลขครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะ บัดพอได้เลขมาแล้ว เขาก็พากันพูดว่าไปเอาเลขมาจากป่าช้า ป่าช้าใช่ไหมครับ แต่ที่ไหนได้ครับ ผีที่บอกเลขน่ะคือสถานที่ตรงนั้นครับ เป็นเมืองลับแลเนาะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ลองเบิ่งครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางครับ เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ ไม่รู้ได้ครับว่าเลขมันจะตัวไหนเนาะ แต่ที่สำคัญครับ อยากเอาตัวเลข 3 ตัวครับ มาแบ่งปันให้ทุกคนได้พิจารณาเฉยๆครับ อยากให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ เผื่อโชคดีอาจจะได้รางวัลใหญ่ๆ กับเขาก็ได้นะครับเนาะ 16 มีนาคม 67 ขอให้ทุกคนครับโชคดีกันหมาน ถูกลอตเตอรี่จับเงินก้อนใหญ่ๆ ทุกคนครับผม